ครอบครัวแห่งปี
เอ่อ ขออุ้มลูกแป๊บหนึ่งนะครับ
หนูจะไปไหน
ได้ครับ สวัสดีครับก่อนอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนๆ Nine Entertain ทุกคนนะครับ ให้ให้พ่อพูดก่อนลูก
ดู
คือ วัน เอ่อต้องบอกว่าดีใจมากๆนะครับที่ ที่เปิดโอกาสให้บ้านเรานะครับได้มา ทำความวุ่นวายนะครับผม
พอแล้วลูก เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวมามีให้พูด
โอเค เอ่อก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะขึ้นมาบนเวที
น้องพี่โน
อ่า อ่า
นี่คือเตรียมลูกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะให้เขาบอกว่าวันนี้เรามาประกาศรางวัลอะไรกันนะครับผมอ่ะรางวัลอะไรลูกครอบครัว
ก็กลัว
แห่งปี
อ่า
วันนี้
อ่า
อ่ะและในมือผมก็มีซองอยู่นะครับผมซึ่งยังไม่ได้
วางลูกลงก่อน น้องพี่มานี่มามีมายืนจับมือตรงนี้มาเลย ตายละวุ่นวายมาก มายืนตรงนี้เลยมาลูกมา
โอเค มามีจับไว้
อ๋อเหรอ
ก็คือไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ครอบครัวเรานะครับผม
พ่อพ่อ พ่อพ่อแล้วมีอีกสองไหวเหรอ
ครับ ไหวๆพี่ เดี๋ยว
ดูสภาพคุณ
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพี่แท่งพาไปโหอีกสองคนเรียบร้อยมากครับ
เอาโอเค
โอเค ผู้ได้รับรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award สองพันยี่สิบสาม นะครับครอบครัวแห่งปีได้แก่ ครอบครัวศิลาชัยครับ